สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา ช่วยปูที่นอนให้พ่อใหญ่นะครับผม เพราะว่า พ่อใหญ่ปูที่นอนคนเดียวก็คงจะไม่เสร็จนะครับก็เลยผมก็จะมาช่วยพ่อใหญ่ด้วยนะครับผม อ่า
ค่ะ
ช่วยกันนะครับสองแรงแข่งขันนะครับผม
วันนี้นะคะ ทั้งควานทั้งพ่อใหญ่ก็จะมาปูที่นอนใหม่กันนะคะ
ครับ
เป็นที่นอนที่ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับจากต่างแดนนะครับ
จากต่างแดนนะคะ ที่ท่านได้สร้างเสา ให้พ่อใหญ่ไว้ถูตัวแล้วก็ท่านให้ กองทรายพ่อใหญ่ค่ะ กองทรายไว้ให้พ่อใหญ่นอนนิ่มๆนะคะ
ครับผม ตอนนี้ก็เลยมาช่วยพ่อใหญ่ครับช่วยกันนะครับ
เพราะว่า
จะได้เสร็จเร็วๆครับผม
<laughs> ถ้าพ่อใหญ่ปูคนเดียวกลัวจะ <laughs> ไม่เสร็จง่ายแล้ว
ก็ไม่เสร็จง่ายนะครับผม
เออ ไป พ่อใหญ่ไปปูไปทางไหนคะนั่น
ครับผม ดูครับเพของเราก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยนะครับผม เก่งกว่าผมอีกครับผมต้องหยุดแต่พ่อใหญ่ไม่หยุดเลยครับผม ยันกว่าผมอีกครับ
ดินทรายจะเย็นใช่ไหมพ่อใหญ่
ครับ
ได้เล่นหาดทรายใช่ไหมวันนี้
มาได้มาได้เล่นหัดทรายที่น้ำมูลครับเล่นหัดทรายที่บ้านนะครับวันนี้พ่อใหญ่ทำเงินนะครับ วันนี้สงสัยจะทำงานทั้งวันเนาะพ่อใหญ่เนาะ ถ้าคิดโดนใหม่เนาะ สงสัยจะขยันหน้าดูนะครับผม
นานๆได้เล่นทรายเนาะพ่อใหญ่
ครับ โอ้ดูครับ เป็นยางมองมันเลยนะครับผม ดูครับโอ้ดินถึงผมเลยครับ ต่อไปก็ได้ที่นอนนิ่มๆแล้วผู้ใหญ่นะ สงสัยต่อไปผู้ใหญ่เราคงจะนอนไม่ตื่นนะครับเพราะว่าได้ที่นอนใหม่ครับ
สงสัยจะได้ปลุกใช่ไหม
ครับได้ฝึกเหมือนพันเมืองครับผม ต่อไปครับ
ขวัญเมืองว่าโอ้ขวัญเมืองว่านินทาอะไรผมนู่น
เพราะว่า โอ้คอนเงินดูครับ
ได้ยินนะลุงเลน
ครับ
แม้นอนวันเดียวนินทาเลยนะ
ครับ ใจก็
ตอนนี้ อาการขวัญเมืองก็หายแล้วนะคะ
ครับ
กินหญ้าตามปกติแล้วนะคะ
เอาทำงานเร็วหน่อยพ่อใหญ่ ปุ๊บ เอาทางนู้นทางนู้นครับไปทางนู้นด้วยนู่น นู่นข้างล่างนู่น ข้างล่างไม่ใช่นู่นข้างล่างนู่น
ตามสบายเลยพ่อใหญ่
ยังไงก็นู่นครับผม มาได้ช่วยนะครับผมดูเต็มหลังเลยครับดินครับ
เอาไปฝากไว้บนหลัง
ครับ
นานๆทีเนาะพ่อใหญ่
นู่นกระดิ่งถึงนู่นครับ
ได้เล่นหาดทราย
พ่อใหญ่เลี้ยงเบาๆหน่อยพ่อใหญ่ เลี้ยงเบาๆนู่นกระดิ่งถึงนู่นเลยเลี้ยงเบาๆหน่อยครับ นู่นได้ถึงฝั่งสีครับนี่ตรงนี้พอครับไปตรงนี้
ฟังพ่อใหญ่ฟังค่ะ
ครับเออ
เฮ้บ่นทำไมควาน
ต้องไปไกลนะ
พ่อใหญ่จะเล่นน่ะ
ไม่ต้องเอาไปไกลนะครับผม เดี๋ยวจะเลยที่นอน อ่ะ
คืนนี้พ่อใหญ่คงจะนอนเร็วนะคะคืนนี้
ฮะ
คืนนี้พ่อใหญ่คงจะนอนเร็วนะวันนี้
ครับพอแรงที่นอนใหม่ครับผม สงสัยวันนี้สงสัยจะนอนแข่งกับขวัญเมืองมั้ง ว่าขวัญเมืองนอนตั้งแต่สองทุ่มครับ แต่ต้องนอนแต่หนึ่งทุ่มนะถึงจะชนะขวัญเมือง
<laughs> พ่อใหญ่จะนอนแต่หนึ่งทุ่ม
ครับ
ถึงจะชนะขวัญเมือง
ถ้านอนสองทุ่ม
<laughs> เพราะว่า พลายขวัญเมืองจะนอนเร็วนะคะ
ครับ
ก็ เขาออกกำลังกายตลอดวันเนาะ
ครับ
ก็เลยนอนเร็ว วันนี้พ่อใหญ่ก็จะแซงขวัญเมืองค่ะ
เอา ไปขุดไปเป็นไง เอาขุดเอาขุด นะครับหลังที่เราขุด
เอา พ่อใหญ่เหนื่อยแล้วใช่ไหมพ่อใหญ่
นานแล้วครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อ
พ่อใหญ่เหนื่อยค่ะ
ควานนะครับดูครับ ตอนนี้ก็แวบลงแล้วนะครับ
พ่อ
เกือบจะหมดแล้วนะครับผมกองหนึ่งนะครับผม
อ๋อยังไม่เหนื่อยค่ะพ่อใหญ่ทำงานได้ค่ะ
ครับ ทำงานไปทั่วเลยครับผู้ใหญ่ครับ
ทำงานไปถูก
ไปทั่วเลยครับไม่เป็นที่นะครับผม ย้ายไปนู่นมั่นย้ายไปทางนี้มาครับเต็มเลยครับผม
พ่อใหญ่ว่าปูตามใจฉัน <laughs>
อ๋อรถผู้ใหญ่ ใส่เสร็จแล้วครับ ใส่เสร็จแล้ว อีกนิดนึงครับผม ไม่ใช่ขุดตรงนั้นยังขุดตรงนี้ครับผมนี่ ตรงนู้นมัน ตามนะครับตรงนี้ครับนี่โกยนี่ขึ้นไปนู่นครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนู้นครับ นู่นครับไปโกยแต่ตรง ตรงนั้นแหละครับผม ที่เราให้โกยครับผม โกยทำงานผิดที่แล้วพ่อใหญ่นี่ นี่มาโกยทางนี้ครับผมนี่ นี่ตรงนี้ขยับมาอีกมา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  มา ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้อ๋อไปในทางนู้นดีเนาะ นี่เนาะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พ่อใหญ่ว่าควานทำไปเลย พ่อใหญ่จะเล่นหาดทราย
นี่ครับ ไปคนละที่ครับนี้
โอ้ค่ะ อยากไปอาบน้ำแล้วใช่ไหมพ่อใหญ่ โอ้ขอรอให้แห้งก่อนค่ะ
หลายวันอยู่ครับผมตากแห้งครับ นี่ครับ อ่า ตามบายนี้เลย ทางนั้น ตามบายเลยครับ
นานๆได้เล่นทรายนะควาน
ครับผม
นานๆได้ไปเที่ยวทะเล
ทะเลที่บ้าน พลายทองเงินนะครับไม่ใช่ทะเลที่ไหนนะครับผม ทะเลในบ้านยี่สิบหลังนะครับ ทะเลทราย ต้องไปเล่นถึงหน้ามูลนะครับ เป็นอยู่บ้านเราเองครับผม ครับพี่ใหญ่ มีตัวบอมแมมเลยครับวันนี้
ตอนเช้าคงได้มาปลุกพ่อใหญ่มั้งตอนเช้า
ครับผม
นี่ นี่ ควานหายไปแป๊บหนึ่งพ่อใหญ่มองหาค่ะว่า
โอ้
ควานอู้งาน
ไปกินน้ำมาครับแป๊บหนึ่งครับผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะอากาศร้อนนะครับก็เลย กินน้ำมาครับผม เอา บุ๊ก
พ่อใหญ่มาช่วยแล้วค่ะเอาพ่อใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวพักก่อนเมื่อยนะครับผม ให้พี่ใหญ่ทำทีนึงครับผม อ๋อ ใช่แล้วถูกต้องแล้วพ่อใหญ่ ปูตรงนี้ถูกแล้วครับผมอย่าปูตรงนู้นครับปูตรงนี้ โอเคครับถูกต้องเลยครับ โอเคครับผมเยี่ยมมากครับ ยอดเลยครับ อะไรพ่อใหญ่คันบ่ โอ้คัน อ้าวโกย โอเคโกยครับผม
อ่ะ
ยืนนิ่งไม่ได้นะพ่อใหญ่นะ ฮะยืนนิ่งไม่ได้นะวันละสามร้อยนะพ่อใหญ่นะ วันละสามร้อยนะทำงานในสูงค่าแรงนะครับผม สามร้อยนะครับ ทำงานในสูงค่าแรงนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วเหลือนิดเดียวครับ จะเสมอกันครับผม
ใกล้จะเสร็จแล้วพ่อใหญ่
ได้ยืนมองครับ อะไรเนาะครับ สงสัยได้ยินเสียงรถ
พ่อใหญ่ได้ยินเสียงรถค่ะรถวิ่ง
ครับได้ยินเสียงรถไถยืนนิ่งฟังครับ
พ่อใหญ่ว่าเหลือนิดเดียวนี้ให้พ่อใหญ่จัดการเลยควาน
ครับ ไปจัดการเลยบอก
ค่ะ
เอาจัดการเลยกันพ่อใหญ่ เรื่องนี้เท่าไหร่แล้ว นะ
เหลือนิดเดียวพ่อใหญ่จัดการเอง
ตรงนี้หนึ่ง
<laughs>
นะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมได้รับชมรับฟังกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับ ช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อ เป็นกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งคลิปนะครับผม จากคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ